ยินดีต้อนรับสู่ NextGear Auto Review วันนี้เรามีบางสิ่งที่ไม่ธรรมดาและเต็มไปด้วยความสดใสมาเล่าให้คุณฟัง รถบ้านที่อาจจะทำให้คุณตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็น ใช่แล้วครับนี่คือ 2026 Pink Rabbit Camper รถบ้านคันจิ๋วสีชมพูพาสเทลที่ถูกออกแบบมาเพื่อคนรักการเดินทางที่อยากได้ทั้งความสะดวกสบาย ความเก๋และเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใคร ทันทีที่คุณเห็น Pink Rabbit Camper ภายนอกคุณจะสัมผัสได้ถึงสไตล์วินเทจผสมความโมเดิร์น เส้นสายเรียบง่ายแต่น่าหลงใหลสีชมพูอ่อนตัดกับขอบสีขาวสะอาดตา มาพร้อมหลังคาที่สามารถกางออกเป็นกันสาดได้ทันทีสำหรับการพักผ่อนกลางแจ้ง ล้อขนาดกระทัดรัดและตัวถังที่โค้งมนเหมือนการย้อนกลับไปสู่ยุค 60 แต่ในเวอร์ชันอนาคต แต่สิ่งที่ทำให้ Pink Rabbit Camper โดดเด่นจริงๆ คือการออกแบบภายในที่ถูกจัดสรรพื้นที่ได้อย่างฉลาดและครบถ้วน แม้ขนาดตัวถังจะเล็กแต่เมื่อเปิดประตูเข้าไปคุณจะพบกับบรรยากาศที่อบอุ่นเป็นกันเอง มีไฟสว่างที่ปรับระดับได้ตามอารมณ์ โซฟาที่สามารถปรับเป็นเตียงนอนได้ โต๊ะพับที่ใช้งานได้ทั้งทานอาหารและทำงาน รวมถึงชั้นเก็บของที่ซ่อนตัวอยู่ทุกมุมเพื่อให้ทุกเซนติเมตรมีประโยชน์ ห้องครัวขนาดกระทัดรัดแต่ครบเครื่อง มาพร้อมเตาไฟฟ้า2หัวซิงค์สแตนเลสและตู้เย็นมินิทำให้การทำอาหารระหว่างเดินทางไม่ใช่เรื่องลำบาก และยังมีพื้นที่สำหรับเก็บวัตถุดิบเล็กๆ น้อยๆ ให้คุณสนุกกับการปรุงอาหารในทุกทริป ส่วนห้องน้ำแม้จะเล็กแต่ก็จัดเต็มด้วยชักโครกแบบประหยัดน้ำและฝักบัวน้ำแรงกำลังดี ในด้านสมรรถนะ Pink Rabbit Camper ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับการเดินทางท่องเที่ยวแบบครอบครัวเล็กๆ หรือคู่รักที่รักการผจญภัยใช้ระบบไฟฟ้าผสมผสานกับเครื่องยนต์เล็กที่ให้ความประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยคาร์บอน ตัวรถสามารถวิ่งได้ระยะทางประมาณ 320-350 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ถือว่าเพียงพอสำหรับการเดินทางใกล้แบบสบายๆ ระบบกันสะเทือนถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับถนนหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือเส้นทางลุยเล็กน้อย คุณยังคงได้รับความนุ่มนวลและความมั่นคง นอกจากนี้ยังมีระบบเบรก ABS และระบบควบคุมการทรงตัวที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ อีกหนึ่งความพิเศษคือ Pink Rabbit Camper มาพร้อมระบบโซลาร์เซลล์บนหลังคา ที่ช่วยชาร์จพลังงานให้กับอุปกรณ์ภายใน ทำให้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องไฟฟ้าหมดระหว่างทาง และยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริง เรื่องเทคโนโลยีไม่แพ้ใครเพราะภายในมีหน้าจอควบคุมกลางแบบทัชสกรีนที่เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ทันที มีระบบนำทางอัจฉริยะอินเทอร์เน็ตไร้สายและลำโพงรอบทิศทางเพื่อความบันเทิงตลอดการเดินทาง เรียกได้ว่าเล็กแต่ครบครันจริงๆ สำหรับตลาดวางจำหน่าย Pink Rabbit Camper จะเริ่มเปิดตัวในญี่ปุ่นและยุโรปเป็นหลัก เนื่องจากมีวัฒนธรรมการท่องเที่ยวแบบรถบ้านที่เข้มแข็ง แต่ก็มีแผนที่จะขยายไปยังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และอเมริกาเหนือในปีต่อไป คาดว่าความต้องการจะสูงเพราะมันไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่คือไลฟ์สไตล์ที่ใครๆก็อยากมี ในเรื่องราคา Pink Rabbit Camper จะเปิดตัวที่ประมาณ 32,000 ถึง 36,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 1.1 ถึง 1.3 ล้านบาทไทยถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับดีไซน์ ความสะดวกและเทคโนโลยีที่อัดแน่นในรถบ้านขนาดเล็กคันนี้ ท้ายที่สุด Pink Rabbit Camper คือการผสมผสานระหว่างความน่ารัก ความสะดวกและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มันเหมาะสำหรับคนที่อยากหลีกหนีจากความวุ่นวายในเมือง และออกไปใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายท่ามกลางธรรมชาติ แต่ยังคงไม่ทิ้งความสบายและเทคโนโลยีที่ทันสมัย และนี่ก็คือทุกสิ่งที่คุณควรรู้เกี่ยวกับ 2026 Pink Rabbit Camper ถ้าคุณชอบรถบ้านคันนี้เหมือนกับเรา อย่าลืมกดติดตาม NextGear Auto Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์ใหม่ๆที่เราจะนำมาให้ชมก่อนใคร